ครับสวัสดีครับสวัสดีชาวสวนลำไยครับ มาดูสวนลำไยครับ จากมุมสูงนะครับ จากผลผลิตของ ปีนี้ที่ผม ใช้ปุ๋ยนะครับ แล้วก็บำรุงด้วย จุลินทรีย์นะต่างๆนะครับ ครับที่สวนนะครับ มีประมาณ สิบกว่าต้นนะครับ ครับ นี่ครับ ครับเป็นปีแรกที่ผมใช้ปุ๋ยนะครับ จากการทดลองครับที่สวนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ผลผลิตขึ้นมานิดนึงแล้วครับ ครับติดตามกันต่อไปครับ มุมข้างล่างนะครับ เมื่อได้ผลผลิตนะครับ เราก็ต้อง ค้ำต้นนะครับ เป็นเสาๆนะครับ เป็นศิลปะนะครับ เพราะผมก็ค้ำนะครับ ค้ำต้นนะครับ นี่ก็เป็นไม้ไผ่นะครับ ค้ำ ต้นครับ นะครับ ต้นที่มันมีลูกนะครับ ส่วนต้นเล็กๆนะครับ ก็ ค้ำยันนะครับ ลมเย็นครับฝนตกครับ ครับคำ นี่ครับคำ คำน้ำใหญ่ครับ ครับคนช่วยครับผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยครับวันนี้ ครับ ครับผู้ช่วยมาช่วยค้ำต้นลำไยแล้วก็มาดูผลผลิตครับ ครับนี่เป็นอีกต้นหนึ่งครับ ก็ จากการที่ดูแลนะครับปีนี้นะครับ ในการบำรุงรักษาและก็การตัดแต่งกิ่งครับ ที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับ ครับมาได้ครึ่งทางนะครับ ก่อนที่จะมาผ่านครึ่งทางของลำไยครับ ลูกก็เท่ามะเขือพวงแล้วนะครับ หรือบะแขว้งนะครับบ้านเฮานะครับ จากตอนแรกครับผมใช้ตัวนี้นะครับ ใบหยกนะครับ เอาไว้บำรุงดินนะครับ แล้วก็ผสมด้วย รดน้ำด้วยอันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็นี่เป็นน้ำหมักผลไม้นะครับ ตอนนี้ผมบำรุง ทั้งสามตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็พ่นสารนะครับสาร พ่นทางใบนะครับ ไม่ได้พ่นทางดินนะครับ พ่นทางใบก็สารลำไยก็ใช้ได้เหมือนกัน ทุกที่นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะบำรุง ดูแลรักษาต้นกับรากเขายังไงนะครับ ครับมันมีต้นนี้นะครับ ตัวนี้มัน เหลืองนะครับ เนื่องจากดิน ดินข้างล่างไม่ดีนะครับ แต่ตัวต้นอื่นเขียวอยู่ครับ ต้นนี้รากข้างล่างไม่ดีนะครับ ผมทุกวันนี้อัดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ นะครับแต่เขาออกลูกแล้วนะครับ แต่ใบเขายังออกเหลืองไม่เขียวนะครับ เหมือนแบบนี้นะครับเหมือนต้นต้นอื่นครับ ตอนนี้ก็ต้องบำรุงรากครับ ตัวนี้ครับต้องใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงวัน สองวันสามวันขวดนะครับ ครับใส่เลยนะครับ แบบนี้นะครับอันนี้ผมใส่ไว้ก่อนหน้าแล้วหนึ่งขวดนะครับต้องใส่แบบนี้นะครับ ทุกสามวันนะครับ เพื่อให้รากมัน อ่า ติดเชื้อ หรือเป็นเชื้อราต่างๆนะครับให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เอาไป ทำลายในระบบรากนะครับเพื่อให้ รากลำไยแตกรากใหม่นะครับ ครับขอบคุณครับติดตามครับครึ่งทางแล้วครับ ขอบคุณครับ